วิดีโอเลยใช่ไหม
อะไรวะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน เออ ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง จากช่อง YouTube ในวันนี้ วันนี้อาตมาก็ได้บวงสรวง แล้วก็ได้พุทธาภิเษก เทวาภิเษก วัตถุมงคล ที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมในการในงาน สำหรับ มอบแจก ฟรีก็มี แล้วก็ให้บูชาก็มี สำหรับมอบแจกฟรีนี่ก็คือวัตถุมงคลที่เป็นในรูปแบบรูปเคารพ เป็นท้าวเวสสุวรรณ เนื้อผงว่านร้อยแปด ด้านข้างนี่จะเป็นพญากุมพี อืม หรือว่าจระเข้บ้านเฮาเอิ้นว่าอีแข เออ เรียกว่าทรงราหูเนาะ เป็นนางราหูนะ หรือว่าประทับราหู เป็นเนื้อผงว่านร้อยแปด ถือว่าเป็นรุ่นแรก ของอาตมาด้านหลังจะมีชื่อว่าวัดสว่างธรรมบันดาล เออ แล้วก็มีอักขระยันต์ แล้วก็มีชื่ออาตมาพระครูบาชัยนรงค์ วงเล็บปู่ฤาษี อันนี้เป็นของทางวัดจัดสร้างโดยตรง เป็นพิมพ์ที่สวยงามด้วย เออ เป็นเนื้อผงว่านร้อยแปด เป็นว่านที่เขาเอามาทำ เอามาสร้างหลวงปู่ครูบาอาจารย์แล้วมันเหลือ อันนี้แจกฟรีนี่แบบนี้ ท้าวเวสสุวรรณนี่แจกฟรี ถ้าผู้ใดมาหาก็แจกฟรี อืม แล้ว สำหรับวัตถุมงคลที่ให้ญาติโยมได้ทำบุญ อาตมาว่าปูนสามกระสอบนะตอนนั้นเนาะ สามร้อยบาท อ่า ตอนที่บวงสรวงนะ ถ้าหลังจากที่บวงสรวงเสร็จแล้ว ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ก็ถือว่าญาติโยมได้ร่วมทำบุญสร้างรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะมาบูชา อยากจะมาร่วมทำบุญ อันนี้เป็นรูปแบบ เป็นพระราหู ด้านหลังเป็นนาคราชรุ่นหนุนดวง ราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง เออเป็นเนื้อสามสี จะออกสีออกชมพูหรือว่าแดงๆนิดๆ แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็มีสีออกเอียงนะเทาๆบอก ตาบ่ค่อยดีปานใดปนอยู่ในนี่แหละ เป็นเนื้อผงว่าน พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง รุ่นหนุนดวง มีชื่อพระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโสปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล อันนี้จัดเป็นรุ่นแรก อันนี้ก็ถือว่าสร้างเยอะพอสมควร จะบอกการสร้างก็ได้ สร้าง สองพัน องค์ อืม สร้าง สองพัน องค์ สองพัน เหรียญนี่ พระราหูนี่นะ ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาอยากจะบูชา ทำบุญบูชาได้ทางช่อง YouTube ต่างๆ ทำบุญบูชา แปดร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทค่าส่ง ค่ากล่อง เด้อแปดร้อยห้าสิบบาท ผู้ใดมีความปรารถนาอยากจะเช่าบูชา ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่องค์ย่าปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชจะให้ช่างเขาได้หล่อรูปเหมือนท่านให้เอามาเชิญไว้ที่ศาลาของเราอืมเฮ็ดเพื่อไว้คันแม่นศาลาเสร็จก็เอามาเลยให้เข้าใจอย่างนั้น อันนี้พิธีพุทธาภิเษกอาตมาก็ปลุกเสกในพิธีบวงสรวงนี่แหละปู่ย่าท่าเสด็จของเรา แล้วก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มาหลายที่หลายทาง ท่านก็เมตตา มาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ด้วยพระคาถาธรรมรุธรรมดลธรรมนานประทานพรก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลบุญทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชได้ทั้งบุญด้วยได้ทั้งวัตถุมงคลมงคลด้วยขออภัยได้ทั้งวัตถุมงคลด้วยถือว่าเป็นที่ระลึก ในเมื่อท่านทั้งหลาย บูชาไป หนึ่งเหรียญนี่ แปดร้อยห้าสิบบาทท่านจะได้ของแถมเนี่ยนี่ อันนี้มอบให้ฟรี ได้เป็นคู่กันนี่นะแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย สมมติว่าท่านเอาห้าเหรียญท่านก็ได้ท้าวเวสสุวรรณห้าเหรียญเหมือนกันเป็นเนื้อผงว่านร้อยแปดให้เข้าใจอย่างนั้นเด้อ หอมหอมได้นี่ ด้านหลังจะฝังเม็ด จะเป็นแบบนี้ อันนี้เอามาตั้งแต่แม่น้ำโขงนี่ นี่ ไม่ใช่ทำง่ายๆเด้กว่าจะหามวลสารได้ท่านทั้งหลาย ต้องรอเวลา พวกว่านพวกมวลสารก็เป็นว่านเมตตาว่านแก้วคาดว่าน อะไรหลายๆอย่างว่านมงคลนั่นแหละไม่ต้องสงสัยดอก เรียกว่าว่านร้อยแปดนี่อันนี้จะเป็นหินหลายๆสี เป็นหิน หินแม่น้ำโขง เพราะว่าปู่ย่าท่าเสด็จท่านอยู่แม่น้ำโขงอันนี้ก็เป็นบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนี่ด้านหลังเป็นพญานาค ด้านหน้าเป็นพระราหูนี่พระราหูก็หมายถึงว่าหนุนดวง อืมถ้าเทียดวงดีเอาไปล่องเบิงแต่ว่าที่แน่ๆท่านทั้งหลายได้ทำบุญก็ถือว่าเป็นดวงดีแล้วล่ะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อ เออวันนี้ก็จะมอบให้ทางช่อง YouTube อ่าช่องเฮงรุ่งเรือง ช่องเจ๊ตังคนภูไทยช่องบุญธรรมนำโชคแล้วก็ช่องสตาร์ด้า Channel แล้วก็ช่องมาริ Channel แล้วก็ช่องเอียงเหรอ
ไอสตาร์ครับผม
ไอสตาร์ Channel นี่มีซ้ำอยู่เนาะ
ครับ
เออวันนี้น่ะนะ ถ้ามีอะไรก็จะแจ้งให้อีกทีหลังเด้อหวังว่าคงจะเข้าใจ เออบูชาไป แต่ว่าอาตมาไม่ได้เลี่ยมกรอบเด้อบางท่านบางคนอาจจะเอาไปเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองก็แล้วแต่ข้อห้ามก็ไม่มีอะไรของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลนี่แหละเด้อ ไม่ได้มีอะไรมากมายเออถ้ายังไม่ได้เลี่ยมกรอบก็เอา ถามว่าเอาใส่กระเป๋าเงินได้ไหมได้ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเด้อถามว่าแขวนคอได้ไหมได้ ห้อยคอได้บ่ได้คือกันเป็นสิริเป็นมงคล หรือว่าเอาไว้หิ้งพระก็ได้เอาไว้หน้ารถก็ได้เอาไว้ใดก็ได้ดีหมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าจะจะให้ดีอาตมาอยากจะให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้เลี่ยมกรอบแล้วก็พกติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลคันเอาไว้ห้านพระเพิ่นก็รักษาห้านพระนี่เนาะเอาไว้รถเพิ่นก็รักษารถไหม เอาไว้บ้านเพิ่นก็รักษาบ้านเอาไว้เฮาน้ำเฮาเพิ่นก็รักษาเฮาเด้เพราะฉะนั้น เอาไว้รถแน่ก็ได้เอาไว้บ้านแน่ก็ได้เอาไว้หิ้งพระแน่ก็ได้บ่เป็นหยังเอาผู้ละเอาผู้ละอัน เอาผู้ละสิบผู้ละเศร้าก็บ่เป็นหยังเด้อ ได้หมดเป็นสิริเป็นมงคลเสียเอาผู้ละห้าองค์สิบองค์สององค์สามองค์ก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธา ถือว่าเราได้ร่วมร่วมทำบุญให้ช่อง YouTube ต่างๆที่ได้ พูดไปแล้วในเบื้องต้นให้เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดด้วย ก็หมายถึงว่าได้อาศัยฝากช่อง YouTube ไปนี่แหละผู้ใดมีความปรารถนาที่เป็นแฟนช่องหรือว่าแฟนคลับช่องต่างๆกัลยาณมิตรญาติธรรมทั้งหลาย วัตถุมงคลนี้จัดว่าเป็นรุ่นแรกพุทธาภิเษกปลุกเสกเรียบร้อยเด้ออาตมาบ่หาได้เห็นอย่างอีกหลายดอก อันนี้ว่าสู้ฟังผู้ใดมีความปรารถนาก็เรียนเชิญเจริญพร ได้มีอะไรจะถามไหมบัดนี้ ไม่มีบ่
เจ๊ถามเอง
พุทธคุณทางด้านด้านใดก็ค่ะปู่
พุทธคุณนี่บ่ ได้ทุกด้าน
ได้ทุกด้าน
เออ ดีทุกด้าน เป็นสิริเป็นมงคลหมด เออ ของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลหลวงปู่เพิ่นยังบอกเราได้ว่าเอ้ยเองมีวัตถุมงคลอ่ะดีแล้วอ่ะงั้น ดีกว่าเองมีวัตถุอัปมงคลว่ามันเป็นมงคลแล้วคำว่าวัตถุมงคลเด้อคำว่ามงคลก็คือสิ่งที่ดีที่สุด เราก็ไม่ต้องไปสงสัยถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างปู่ย่าท่าเสด็จเมื่อสร้างปู่ย่าท่าเสด็จแล้วคนก็มากราบมาไหว้คนเด้บ่แน่เด้อาจจะมีโชคมีชัย คำว่าโชคชัยกับบ่เป็นว่าตะเลียงนั่นเด้เออการงานดีการเงินดีการดำเนินชีวิตดีการเป็นอยู่ดีราบรื่นจังซี่นะ อืม เพราะฉะนั้นได้ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้บังเกิดดีสิริมงคลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณปกปักรักษา ด้วยอำนาจบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ข้าพเจ้าวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับช่อง YouTube ที่เป็นสะพานบุญให้และญาติโยมกัลยาณมิตรญาติธรรมทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญ พิธีบวงสรวง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเพื่อจะสร้างปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชณวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนทางใกล้ทางไกล หลายหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ขออานิสงส์นี้ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันและผู้ใดที่ได้บูชาวัตถุมงคลในครั้งนี้ไป วัตถุมงคลพระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงและได้รับมอบแจก ท้าวเวสสุวรรณไปขอให้มีความสุขความเจริญราบผลพูนทวีบังเกิดดีสิริมงคลดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีจิตดีใจดีกายสังขารเมื่ออธิษฐานแล้วก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้เอาละเห็นสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปรับพรเป็นภาคภาษาบาลียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ให้เข้าใจตามนี้เด้อ บ่เป็นสามร้อยหรอเด้นี่ถัดไปลงช่องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวสิสับสนเด้ แปดร้อยห้าสิบบาทห้าสิบนี่ให้ค่ากล้องค่าส่งเพิ่นให้เข้าใจว่างสั้น
ค่ะปู่
ห้าสิบบาทนะ
ก็สิได้
ถ้าบูชาอยู่ที่ทางวัดห้าร้อยบาทเด้อลืมบอกเด้อ ถ้ามาเอาอยู่ที่วัดห้าร้อยบาท
เจ้าค่ะ
เออจิตได้ตู้ไว้ นั่นละให้เข้าใจตามนั้น
บางบางบางคนก็มีถามอยู่ที่ปู่ว่าคันเอามาฮอดที่แรกนี่ต้องบูชาแบบใดต้องสวดไอ้อิหยังบ่มีคาถาสวดบ่ว่าซั่น
โอ้โอ้แม่นเนาะ คาถาถึงท้าวเวสสุวรรณ ระลึกซื่อก็ได้ดอกมันบ่เคยเห็นหน้าเออบ่เคยเห็นภาพแล้วก็ระลึกถึงพระราหูระลึกถึงพญานาคแล้วก็ขอพรเพิ่นธรรมดาแหละไม่ได้มีคาถงคาถาอย่างดอกว่านะโมสามจบคือนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย
ค่ะ
เออที่เอาขึ้นข้อเอายังก็ตามแต่คาถานี่ส่วนมากคาถา อ่าคาถาเป็นแบบ แบบของวัดนี่เนาะ โดยที่บ่ได้มีในตำราหรือว่าใน YouTube ต่างๆนี่ ใครแม่นอาตมาให้ใส่เนาะกะว่านะโมสามจบแม่นบ่ล่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามเทื่อแม่นบ่ล่ะแล้วก็ให้ว่าพุทธังอาราธนานังนี่คุณพระพุทธเหรอเด้นี่แล้วก็ธัมมังอาราธนานังนี่พระธรรมเหรอเด้สังฆังอาราธนานังนี่พระสงฆ์เด้ให้ปกปักรักษาแล้วก็ว่าเทวาอาราธนานังเทวาหนึ่งก็หมายถึงว่าเทพเทวานั่นนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เว้าเป็นภาษาไทยเฮาก็ได้ปกปักรักษาอาราธนาปกปักรักษาลูกหลานเด้อทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองอิหยังก็ว่าไปให้อยู่เย็นเป็นสุขให้แคล้วคลาดปลอดภัยอิหยังก็ว่าไปนะ
ครับ
เจ้าค่ะ
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเทวาอาราธนานังเท่านั้นนะ มีสำนั้นนะ ให้เข้าใจตามนั้น
สาธุเจ้าค่ะ
อืม
พี่น้องคงจะเข้าใจนะครับเนาะ
เอ้ยอธิบายละเอียดปานต้มกระดูกหมูเว้ย
ครับ
หลอนไปยัง
พอเที่ยงก็จะบอกว่าอธิบายอีกว่าปู่เพิ่นอธิบายเป็นที่ละเอียดยิบเลยครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นขอบ
อืมเจริญพรญาติโยมเด้อ ให้เสียงไม้ใกล้ก็ได้มันยามมานี่ ขอเจริญพรญาติโยม ผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะ บูชา พระราหูหนุนดวง พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง บูชาไปหนึ่งเหรียญแล้วก็มีวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณแจกไปพร้อมเลยเด้อ เออ บูชาสองเหรียญก็มีท้าวเวสสุวรรณแจกไปสองเหรียญ ผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะบูชาทางช่อง YouTube ช่องมะลิ Channel ก็ให้ติดต่อ add ไลน์ไป ที่เพจของเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลก็ได้ เพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคล add ไลน์ไปที่เบอร์อะไรบอกเขาหน่อย
ศูนย์แปดสองหกสี่ห้าหกแปดสามสองค่ะ
ได้ยินไหมล่ะเสียงเข้าไหม
ศูนย์แปดสองหกสี่ห้าหกแปดสามสองค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญอันนี้ก็เป็นสายบุญ โยมเปิ้ลก็ได้อาศัยโยมเปิ้ลนี่แหละเป็นสายบุญด้วยเพราะว่าวัตถุมงคลนี้ รายได้เราก็จะเอามาร่วมสร้างรูปเหมือนรูปหล่อรูปเหมือนเนาะ ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชถือว่าเราได้ร่วมทำบุญแล้วก็ได้วัตถุมงคลไปด้วย ก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลวันนี้ เปิ้ลราชสีห์ก็นำจตุปัจจัยมาถวาย เพื่อร่วมสร้างศาลาเหมือนกันก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อ ขอให้กัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคนผู้ที่ได้ยินได้ฟังมีความสุขกายสบายใจ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อสาธุเอา
สาธุ
อืม อืม
ขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลพระราหูนาคราชนะคะ รุ่นหนุนดวง ด้านหน้าเป็นพระราหูนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคราชนะคะ พระราหูนาคราชรุ่นนี้ วัดสว่างธรรมบันดาลท่านให้ ทำบุญบูชาเหรียญละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ บูชาหนึ่งเหรียญก็จะมีวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณมอบให้อีกหนึ่งเหรียญ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณปู่ท่านให้แจกเป็นที่ระลึกนะคะ ท่านผู้ชมญาติธรรมอยากจะร่วม ทำบุญสร้างรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จ ก็ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนี้ ก็ถือว่าได้ร่วมสร้างศาลาปู่ย่าแล้วก็สร้างรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ สำหรับท่านที่จะสั่งจองบูชาทางช่องมะลิ Channel นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ เพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หก แปด สาม สอง นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หก แปด สาม สอง นะคะ